มาปะ มา
ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะคะ ตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะ
อ่ะเข้ามาแล้วเจ๊
โอเค ถือ
ถือได้ไหม
ได้จ้ะเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่ะหนูถือให้ก็ได้เอาเจ๊เอาเลย
ค่ะลูกเพจสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นวันแรกนะคะที่มีการเปิดรับสมัครนะคะชิงชัยในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะกรุงเทพมหานครแล้วก็มีการรับสมัครเลือกสกด้วยซึ่งในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่านายชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะที่เป็นแคนดิเดตตัวเก่งของการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยก็มาถึงคนแรกเลยนะคะโดยขี่รถจักรยานค่ะเดินทางมาสมัครผู้ว่ากทมนะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้ามานะคะก็บอกว่าไม่ได้ถือฤกษ์อะไรนะคะแล้วก็มองว่าจะได้เบอร์ไหนเนี่ยก็ไม่สำคัญนะคะหากว่าตั้งใจทำงานแล้วก็ทำเมืองให้น่าอยู่นะคะปรับคนให้เป็นศูนย์กลางนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าจากนายชัชชาติเนี่ยจะเป็นแคนดิเดตของการเลือกตั้งผู้ว่าในครั้งนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดร.เอสุชัชวีนะคะหรือว่ารองอดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพนะคะก็นายสกลทีนะรวมถึง อดีตผู้ว่านะคะก็สวินขวัญเมืองนะคะ
หนูไปต่อก่อน
ซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคอยรายงานแล้วก็อัปเดตนะคะให้ทางลูกเพจเนี่ยได้เห็นบรรยากาศนะคะกันอยู่เรื่อยๆนะคะว่าวันนี้เนี่ยมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้สัญญาณยังชัดเจนอยู่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีการสมัครนะคะที่ต้องบอกว่ามีทั้งที่เป็นทางของพรรคนะคะแล้วก็มีเป็นแบบอิสระนะคะมาด้วยนะคะก็บอกว่ากองเชียร์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ อันนี้เป็นของคุณวิโรจน์นะคะคุณวิโรจน์นะคะเดินทางมาถึงแล้วค่ะคุณวิโรจน์ คุณวิโรจน์นะคะจากพรรคก้าวไกลค่ะ มาแล้วนะคะ พร้อมกองเชียร์นะคะ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันแรกนะคะก็ถือว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักเลยทีเดียวเพราะว่ามีกองเชียร์เนี่ยมาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจ ส่วนสำหรับว่าใครจะได้เบอร์ไหนนั้นเดี๋ยวเราต้องมาเกาะติดกันต่อไปนะคะว่าใครจะได้เบอร์แรกกันเอ่ยค่ะเดี๋ยวมารอติดไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับการเปิดรับสมัครผู้ว่ากทมแล้วก็สมาชิกสกเนี่ยนะคะก็จะมีการเปิดรับสมัครนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะก็คือ31มีนาคมนะคะไปจนถึงวันที่4เมษายนนะคะแล้วก็จะมีการกำหนดวันเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคมวันที่22นะคะก็ถ้าหากว่าผู้สมัครเนี่ยเดินทางมาถึงเนี่ยก็จะมีการตรวจคัดกรองนะคะจากนั้นจะมีการตรวจเอกสารหลักฐานนะคะแล้วถึงจะเข้าสู่กระบวนการจับสลากหมายเลขนะคะก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าใครจะได้เบอร์ไหนกันไปนะคะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับบรรยากาศทางการเมืองนะคะในวันนี้เนี่ยก็เรียกว่ากลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะหลังจากที่คนกรุงเทพเนี่ยไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพนะคะมาเกือบ9ปีนะคะแล้วก็วันนี้ก็ถือเป็นวันแรกของการเปิดรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็สมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือว่าสกนั่นเองนะคะที่ศาลาว่าการกรุงเทพดินแดงนะคะหรือศาลาว่าการกรุงเทพ2นั่นเองค่ะ ก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะบรรยากาศก็ถือว่าคึกคักมากเลยนะคะก็เพราะว่าอย่างที่บอกไปอะค่ะคือชาวกรุงเทพเนี่ยไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมมาเกือบ9ปีแล้วนะคะก็ถ้านับเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเนี่ยก็มีผู้สมัครนะคะได้ทยอยเดินทางมาถึงแล้วนะคะก็มีหลายคนแล้วที่เดินทางมานะคะก็มีทางคุณวิโรจน์คุณชัชชาตินะคะดร.เอนะคะก็เห็นว่ามาถึงแล้วนะคะ ขณะที่ในบริเวณนี้นะคะก็มีสื่อมวลชนจำนวนมากนะคะแล้วก็บรรดากองเชียร์เนี่ยทยอยเดินทางเข้ามาในบริเวณนี้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้คุณรัศนานะคะ มาถึงแล้วนะคะ มาในชุดสูทสีน้ำตาลนะคะ บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างคึกคักมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าชาวกรุงเทพเนี่ยห่างหายจากการเลือกตั้งผู้ว่ากทมมาเป็นเวลา9ปีแล้วนะคะ สัญญาณยังชัดเจนดีอยู่ใช่ไหมคะริวจะข้ามไปฝั่งนู้นยังไงดี โอเคอ้อมไปเนาะ โอเคอ้อมไปฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อให้เห็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าคึกคักไม่แพ้กับฝั่งที่เพิ่งเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ก็ในการรับสมัครวันนี้เนี่ยก็มีทั้ง ที่เป็นจากพรรคการเมืองนะคะแล้วก็มีจากพรรคอิสระก็มากันเพียบเลยนะคะ
เออ ถ้าไปตรงนี้เลย เราไม่ได้เอาไอ้นี่วางไง
เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อนะคะ10 แคนดิเดตผู้ว่ากทมกันนะคะว่ามีใครบ้างนะคะแล้วก็ชาวกรุงเทพเนี่ยมีใครอยู่ในดวงใจหรือเปล่านะคะสำหรับแคนดิเดตคนแรกเลยนะคะก็เป็นใครไปไม่ได้นะคะก็คือนายชัชชาติสิทธิพันธ์นั่นเองนะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะลงสมัครเป็นอิสระนั่นเองนะคะ
เปิดป่ะ
ส่วนคนที่สองนะคะก็เป็นทางคุณสุชัชวีนะคะอดีตอธิบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะก็จากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นทาง อดีตผู้ว่ากทมนะคะก็ทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะก็ลงสมัครด้วยเช่นกันค่ะ อันนี้เนี่ยก็เป็นทางกองเชียร์ของคุณอัศวินขวัญเมืองนะคะ นี่นะคะ อดีตผู้ว่านะคะเดินทางมาถึงแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะทาง ท่านอัศวินนะคะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับทาง Workpoint นะคะเมื่อสักครู่นี้ท่านก็บอกว่า 5 ปีเนี่ยคือ ปัจจัยหลักสำคัญเลยเนี่ยก็คือเรื่องเวลานะคะด้วย วิกฤตโควิดที่มันเข้ามาในระยะเวลา2 ปีกว่าๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ปัญหาเก่าเนี่ยยังแก้ไม่เสร็จนะคะ ทางท่านเองก็บอกว่ายืนยันจะทำให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยอยู่ที่เวลา ท่านบอกว่าผมไม่อยากให้มาต่อว่า มาจากการแต่งตั้งเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากจะมาลงแข่งขันแพ้ชนะไม่ว่ากันนะคะก็อยากจะให้คนกรุงเทพเนี่ยเห็นว่า กรุงเทพเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็มารอติดตามกันนะคะว่าทางอดีตผู้ว่ากทมนะคะอย่างคุณอัศวินขวัญเมืองเนี่ยจะได้เบอร์อะไรนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูแคนดิเดตคนอื่นๆนะคะต่อไปว่ามีใครบ้างเมื่อสักครู่นี้เนี่ย คุณรัศนานะคะก็เดินทางมาแล้วนะคะในเสื้อสูทสีน้ำตาลนะคะเอาฤกษ์เอาชัยนะคะอดีตสสหญิงเนาะ โอ้ตอนนี้กองเชียร์เยอะมากเลย
เมื่อสักครู่นี้ ทางนักข่าว Workpoint ก็ได้ถามว่าอยากจะได้เบอร์อะไรถามทางท่านอัศวินท่านก็บอกว่าเบอร์อะไรก็ได้ที่คนกรุงเทพเลือก
อ
มันบอกอย่างนี้
๋ออ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านจะได้เบอร์ไหนไปนะคะจะมีการถือเคล็ดหรือเปล่า โหวันนี้คนเยอะมากจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าคือชาวกรุงเทพเนี่ยกว่า9
คนเยอะมากจริงๆ
ปีแล้วนะ เยอะมาก คนเยอะมากจริงๆ ค่ะในส่วนนี้นะคะก็เป็นทางคุณสิทธาธิวารีนะคะเป็นผู้สมัครนะคะตัวแทนจากพรรคไทยสร้างไทยนั่นเองนะคะ ค่ะก็ วันนี้เนี่ยนอกจากสื่อออนไลน์แล้วก็ยังมีสื่อทีวีนะคะถือว่าวันนี้บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างคึกคักมากๆเลยนะคะ มีทั้งตัวแทนนะคะมีทั้งทางกองเชียร์นะคะโอ้โหเยอะมากเลยถือว่าคึกคักมากเลยนะคะที่ศาลาว่าการกรุงเทพ2ดินแดงตรงนี้นะคะ ส่วนตรงโน้นเนี่ยเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะกำลังให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดไหมถ้ามีคุณหญิงหน่อยเข้าไปด้วยอ่ะ
ต้องการที่จะ empower คนตัวเล็ก
ถาม
ต้องการจะ
นัดให้หน่อยติดไหมอ่ะ
ปลดปล่อยผู้คนให้สามารถทำมาหากินได้อย่างไร้อุปสรรคนะเขาเข้าใจว่าเราเนี่ย มีนโยบายในการที่จะดูแลคนตั้งแต่เกิดจนแก่ เขา
คุณหญิงหน่อยอยู่ข้างๆคุณวิโรจน์เนี่ยให้เข้าเลยไหม
รู้ ว่า อุดมการณ์ประชาธิปไตยของพรรคไทยสร้างไทยเป็นอย่างไรเป็นอุดมการณ์
แน่นอนครับ จะเข้าสองเลยนะ คุณสิทธาไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ผู้ว่าทำงานคนเดียวไม่ได้มีคุณหญิงช่วยมีสกจากไทยสร้างไทยด้วย50เขตที่ส่งลงทั้งหมดมั่นใจยังไงครับคุณหญิงแล้วก็คะแนนเสียงหรือว่าที่นั่งที่จะได้ปรารถนาขนาดไหนยังไง
แน่นอน เราไม่อาจที่จะไปกำหนดได้นะคะอยู่ที่พี่น้องประชาชนจะเมตตานะคะแต่เรา
อะไรนะคะ
พิสูจน์ตัวเองและทำเต็มที่ที่เป็นคนรุ่นใหญ่
เมื่อสักครู่นะคะก็เป็นทางคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะก็เดินทางมาให้กำลังใจนะคะ ตัวแทนผู้สมัครนะคะลงชิงตำแหน่งผู้ว่านะคะในพรรคไทยสร้างไทยด้วยนะคะแล้วก็มีการชูนโยบายนะคะที่อยากจะทำให้คนกรุงเทพเนี่ยมีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่นะคะที่ดีขึ้นนะคะ ส่วนในฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นกองเชียร์นะคะของดร.เอสุชัชวีนะคะ ซึ่งลงสมัครในตัวแทนนะคะของทางพรรคประชาธิปัตย์ค่ะวันนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้ทางตัวของผู้สมัครเองเนี่ยก็มีทั้งเป็น ลงสมัครในนามของพรรคการเมืองนะคะแล้วก็มีจากพรรคอิสระนะคะ ส่วนนี้เนี่ยก็เป็นทางส่วนของคุณสกลทีนะคะอดีตรองผู้ว่าราชการกทมนั่นเองค่ะ ไหนใครเป็นชาวกรุงเทพมหานครที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่นะคะอยากจะฝากปัญหาอะไรให้กับ ผู้ว่าคนใหม่นะคะว่าอยากจะให้แก้ปัญหาอะไรบ้างนะคะในเขตของกรุงเทพนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใครจะได้เบอร์ไหนบ้างนะคะแล้วก็จะมีการถือเคล็ดในการเลือกเบอร์ได้เบอร์หรือเปล่าซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะคะ บรรยากาศในวันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างคึกคักมากเลยทีเดียวนะคะ เราห่างหายจากบรรยากาศการเลือกตั้งแบบนี้ไปนานกว่า 9 ปีเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูแคนดิเดตนะคะที่เป็น10 แคนดิเดตผู้ว่ากทมนะคะว่า ใครเป็นแคนดิเดตกันบ้างนะคะเบอร์แรกเลยนะคะก็คือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะแล้วก็รองลงมาเป็นคุณสุชัชวีนะคะแล้วก็มี อดีตผู้ว่ากทมนะคะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะนายวิโรจน์ลัคนาอดิศรอดีตสสบัญชีรายชื่อนะคะแล้วก็ และโฆษกพรรคก้าวไกลนะคะ คุณสิทธาธิวารีนะคะอันนี้มาในนามของพรรคไทยสร้างไทยค่ะ อดีตสวนะคะจากพรรคอิสระนะคะก็คือคุณรัศนาโตสิตระกูลนะคะ แล้วก็ยังมีอดีตรองผู้ว่ากทมแล้วก็อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณสกลทีนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลงสมัครในนามของอิสระนะคะ แล้วก็ยังมีคุณอุเทนชาติพินโยนะคะอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะคะอันนี้ก็อิสระเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเกาะติดบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนอากาศตอนนี้ก็ถือว่าแดดออกร้อนเลยทีเดียวค่ะแต่ก็ ยังมีความสนุกนะคะคึกคื้นของเหล่ากองเชียร์นะคะของตัวแทนผู้สมัครแล้วก็พรรคต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะผู้สมัครที่มาถึงศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร2เขตดินแดงเนี่ยมาถึงเป็นคนแรกก็คือนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะผู้สมัครในนามอิสระค่ะมาถึงตอนเวลาประมาณ 5:50 นะคะคือปั่นจักรยานเข้ามานะคะเพื่อยื่นรับสมัครนะคะแล้วก็มีการทักทายกับสื่อมวลชนนะคะก่อนเข้าไปสักการะพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ส่วนผู้สมัครที่มาถึงศาลาว่าการกรุงเทพนะคะ ต่อมาเนี่ยนะคะก็เป็นทั้งคุณสกลทีนะคะแล้วก็พลตำรวจเอกอัศวินนะคะ ซึ่งในเบื้องต้นนะคะทางกกต.เนี่ยได้มีการออกประกาศกำหนดนะคะให้มีการเลือกตั้งนะคะแล้วออกมาแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของการรับสมัครเนี่ยก็จะรับสมัครตั้งแต่วันนี้นะคะก็คือ31มีนาคมถึง4เมษายนนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวต้องมาติดตามดูกันว่าใครจะได้เบอร์ไหนนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาไลฟ์ให้กับลูกเพจดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ